สวัสดีครับยี่หล่าอันเครื่องนั่น
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวให้ให้พี่ให้พี่ถ่ายให้เราด้วย ไปแม่เข้าไปยืน อันนี้เครื่องถ่าย ตามไปยืนก็จะถ่าย ตามไปยืนก่อน อ่ะยืนก่อน เนี่ยเดี๋ยวน้องมานะเข้าไปก่อน เอาเข้ามาแม่ เอาตั้งลงไปเอากล่องเออเข้ามา
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ ป๊าด
กุญแจได้สองดอก
ทำเพิ่มเองวะ
ปกติ เวลาเฮียนี่บ่ได้เลยนะป่ะ ได้ถอดคอเลยนะ
ซื้อไปก่อน
ไปตามไปด้วยเหรอ
ซื้อว่าจังรถซื้อว่าจังไดก่อน
ที ซี เอ็กซ์
ว่าแม่นเขาตั้งซื้อรถเขาว่าจังได
อ๋อ น้องรับทรัพย์ อันนั้นน้องขนเงินเนาะอันนี้ก็รับทรัพย์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปอย่างเงี้ย ค่ะ
แม่
นี่กับหลาน เออแค่นี้ก่อน
ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ
ค่ะ
เวลาเราใช้เราก็พกไว้ตัวนี้กุญแจ ส่วนตัว กุญแจตัวนี้ให้เราเก็บไว้หรือถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์ก็ได้
จ้า
เพื่อรหัสตัวนี้หายลูกค้าจะได้สั่งตัวนี้ใหม่
จ้า
แล้วก็ช่างเพิ่นจะเอารหัสตัวนี้มาจับคู่ให้
วันนี้โรงเรียน
ส่วนตัวนี้เอาไว้เปิดเบาะฉุกเฉินครับตัวนี้เอาไว้
เผื่อเวลาเปิดบอกไม่ได้
เวลาเปิดเบาะบ่ได้หรือว่าแบตหมด
มารับสมัคร
ถ้าแบตอ่าตัวรถหมดเราจะพิมพ์ตัวนี้ไม่ได้เลย อันเพื่อเขามีของใต้เบาะเขาก็เอาตัวนี้มาเปิด ลองนอนด้วย
เนี่ยเนี่ย
ชื่อ เป็นยังไงล่ะ ส่วนสวิตช์ก็มีสองปุ่ม ปุ่มตัวแรกเป็นปุ่มลูกกุญแจ อ่าสีเขียวแบบนี้แปลว่า อ่า รีโมทมันเชื่อมต่อรถ ถ้ามันเป็นสีแดงแบบนี้ แปลว่าล็อกไว้ อันนี้คือเราจะกดกดแช่ก็ได้ให้มันสลับไปสลับมาให้เราสังเกตตรงไฟตรงนี้ครับ เวลาใช้งานก็เอามือมาจิ้มตรงนี้ อ่า
แค่จิ้ม
แค่จิ้มจิ้มเฉยๆครับเพื่อให้มันเปิดมีสัญญาณ
ไม่ต้องหมุน
ครับหมุนๆครับ ดันก่อนแล้วก็บิดหนึ่งสอง อ่ามันมีสองล็อกครับ อันนี้คือพร้อมสตาร์ทรถขับไปแล้ว ถ้าลูกค้าจะเปิดเบาะหรือเปิดฝาถังน้ำมันให้บิดล็อกเดียวแกะตัวนี้
กดข้างล่าง
ครับกดกดปุ่มสองปุ่มนี้กดได้ ข้างล่างนี่เปิดเบาะ
กด
ข้างล่างนี่เปิดเบาะข้างบนจะเปิด
เนี่ยมาเลยน่ารักมาก
อ๋อ
วันนี้มาดาวน์รถนะครับให้น้องนะครับ
ไอ้มันน้ำมันเติมเต็มทางให้ก่อน
ทุกอย่างเอาไปเรียนใส่
เติมไว้ สี่ลิตรครับ
อ่าพอด
สี่ลิตร
ีที่บ้าน
ตัวนี้เต็มเต็มถังประมาณ
รถไม่พอใช้นะครับ
กว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
แต่นี่ขึ้นครับ อันนี้เติมให้เก้าห้า เติมได้ทั้งเก้าห้าเก้าห้าแต่อันนี้ให้เติมให้เก้าห้า เปิดบล็อกอ่ะปิดกล่องแกะหนึ่งกดเปิดบล็อกไป มันคือจะเปิดเติมมันอยู่ตรงนี้เลย แล้วถ้าเราจะสตาร์ทขับเลยก็ อ่าบิดจนกว่าไฟตรงนี้จะขึ้นไฟหน้าจอขึ้น วิธีกำเบรกสตาร์ทกำเบรกจะติดจะทางซ้ายนะครับ เวลาสตาร์ทกำเบรกซ้ายอย่างเดียวแล้วก็กดปุ่มตัวนี้
ฟังมาฟังไว้อันพูดใส่แล้ว
ครับอาจจะสตาร์ทให้ดู
แม่ไปฟังไว้แม่แม่ ดีใจบ่
ดีใจ
ชื่อ
ถ้าสตาร์ทเสร็จ
ดีใจมานามาออกรถให้น้องปาน
แล้วก็ปิดได้เลย
ออกให้ครอบครัวล่ะใส่น้ำกัน
ปิดคือปิดสุดเลยครับปิดลงมาสุดเลย
พอให้น้องปานเที่ยวโรงเรียนพ่อย่าบ่ได้ไปรับไปส่ง
ถ้าเราปิดแก๊กเดียวแบบนี้ แล้วเราไม่ล็อกคอ
อ่า คือก็คือก็ศึกษาดูแล้วก็คือมันตอบโจทย์นะครับแม่แม่
คนที่ ใช้รถตัวนี้เขาสามารถดูได้ว่า
แล้วก็เพื่อเดินทางไกลสมมติว่าฤดูกาลหน้า
หรือว่าเปิด
บ่อยากเอารถเก๋งไปอั่นไปเที่ยวเวลาซ้อมก็เอารถมอไซค์ไปนะครับ คือเรามองมองในภาพเป็น
ปิดเลยดีกว่า
เป็น อ่าภาพไกลๆแล้วก็
เพราะว่าถ้าเราจอด
คุณภาพของรถนะครับอาจจะแพงแน่กะ
ล็อกไว้เลย
โอเคครับ
อ่าอันนี้คือล็อกแล้ว ล็อกคอแล้วแล้วก็ล็อกด้วยรีโมทอีกที
โอ้ยดีใจแม่แม่คือสิดีใจเนาะ
เดียว
สีที่น้องมานะชอบ
มีครับ มีถ่านเปลี่ยนถ่านคือรถยนต์เลย เป็นคุณอาถ่านกระดูก
เป็นจั่งใด
อันนี้คือ
ตื่นเต้นนอนบ่หลับเลยเมื่อคืน
ตื่นเต้นว่าจั่งใดเกาะ
แบบดีใจ
ดีใจบ่ นั่นล่ะก็ต้องขยันตั้งใจเรียนคนอื่นเพิ่นบ่มีทุนคือเรา เราได้แล้วเราก็ไปเรียน อย่าเกเรอย่าโดดเรียนเดะ
ถ้าที่ไปจอดที่เปลี่ยว เปลี่ยวแล้ว เปิดสัญญาณขโมย สัญญาณขโมยต้องกดเปิดได้ มาสิบอลตั้งให้ออนตรงนั้น ถ้ามีคนมา มันจะล็อกมันจะลอย ถ้าเราได้ยินเราก็กดดับ เรากดครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นสัญญาณค้นหารถเดี๋ยวออกมาจากเซเว่นก่อนจากห้างไหนก่อน คือเดี๋ยวเรากดอะไร อ๋ออันนี้รถมาของเราเลย การใช้งานมันจะมีประมาณนี้
จำได้เพราะจะจำจำได้
เธอ
ถ้าจำไม่ได้รับเบิ่งใน ยูทูบ อีกอะไร ใน ยูทูบ
ไปเคสไปอยู่กับคุณย่าเคสจะถ่ายตอน
ที่เก็บของใส่ของ
ไผผู้จะขี่ไปเลยแล้ว ผู้จะขี่ออกไปเลย
รถรถอะไรรถ
ฮะ
รถอย่างไร ฟอซ่าเอ้ย
จัก โอ้ย
ดูไทซีเสียบได้เลย
บ่น่าเชื่อเนาะ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อ